สุดในรุ่นบอกเลยว่าคำนี้ใช้คำว่าสุดในรุ่นได้เปลืองมากเลยสำหรับเจ้า Toyota Fortuner สองจุดแปด GR Sport โฟร์ ดับเบิลยู ดี ของเว้ยคันนี้มาดูกันเลย คันนี้นะคะได้ตัวท็อปท็อปที่สุดของ Toyota Fortuner นะเพื่อนๆค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนั้นออกห้างเกือบล้านเก้าวันนี้หันไปแล้ว สี่แสนกว่าบาทเกือบ ห้าแสนปุ้ยขายแค่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทมามาดูข้างในเลยดีกว่า ล้อขอบ ยี่สิบ นะตัวนี้นะ แล้วก็โช้คของแต่งของ Legender โดยเฉพาะเลย ข้างในโคตรสวยคาร์บอนทั้งคันคลิปแดงนะคะเพื่อนๆค่ะ คันนี้ไมล์โคตรน้อย ไมล์แค่ สองหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเองนะคะ รถสภาพโคตรสวย สวยมากๆนะคะ เพราะต้องบอกก่อนนะว่ารถของปุ้ยทุกคันนะคะ ได้ผ่านการตรวจสอบจากบริษัท Good Inspection Thailand ถึง สามร้อยสี่สิบสี่ จุด ตามสโลแกนของปุ้ยค่ะว่าดูรถไม่เป็นก็สามารถซื้อที่เราได้นะคะ คุณจะได้ เจ็ด ที่นั่ง คุณจะได้ เอส ยู วี คุณจะได้รถบุกป่าฝ่าดง คุณได้ โฟร์ ดับเบิลยู ดี คุณได้ G Sport Tech และที่สำคัญคุณได้ Toyota Fortuner อย่างที่รู้กันนะคะว่าราคานะคะ โอ้โห ซื้อง่ายขายคล่องราคาแข็ง คันนี้นะปี ยี่สิบเอ็ด ของปุ้ยนะปุ้ยขายแค่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดี เช่นเคยไม่ต้องใช้เงินออกรถ เครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถ ผ่อนไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน จ้า